สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันจันทร์นะครับ ที่สำหรับคริสเตียนแล้วอาจจะไม่ใช่วันต้นสัปดาห์นะครับ เพราะวันต้นสัปดาห์คือ วันอาทิตย์ที่เรานมัสการพระเจ้าด้วยกัน พี่น้องได้มีโอกาสนมัสการพระเจ้า ฟื้นฟู จิตวิญญาณ เติมกำลังใหม่ในพระองค์ไหมครับ วันนี้เรามาแบ่งปันพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ จากมานาประจำวัน เราใช้คำถามเพื่อช่วยในการที่เราจะทบทวนพระพรที่เราได้รับและสิ่งที่พระเจ้าต้องการจะสอนเรานะครับ วันนี้มานาวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นำเราดูด้วยกันในปฐมกาล บทที่สามนะครับ ข้อ สิบเจ็ด ถึงข้อ ยี่สิบสี่ ปฐมกาลบทที่สาม ข้อ ยี่สิบเจ็ด ถึงข้อ ยี่สิบสี่ นะครับ พระองค์จึงตรัสแก่อาดัมว่า เพราะเจ้าเชื่อฟัง เพราะเหตุเจ้าเชื่อฟังคำพูดของภรรยา และกินผลไม้ที่เราห้าม แผ่นดินจึงต้องถูกสาปเพราะตัวเจ้า เจ้าจะต้องหากินบนแผ่นดินด้วยความทุกข์ลำบาก จนตลอดชีวิต แผ่นดินจะให้ต้นไม้และพืชที่มีหนามแก่เจ้า และเจ้าจะกินพืชต่างๆของทุ่งนา เจ้าจะต้องหากินด้วยเหงื่ออาบหน้า จนเจ้ากลับเป็นดินไป เพราะเราสร้างเจ้ามาจากดิน เจ้าเป็นผงขี้ดิน และจะต้องกลับเป็นผงคลีดินดังเดิม ชายนั้นเรียกภรรยาของตนว่าเอวา เพราะว่านางเป็นมารดาของปวงชนที่มีชีวิต พระเจ้าทรงทำเสื้อด้วยหนังสัตว์ให้อาดัมกับเอวา สวมปกปิดกาย และพระเจ้าตรัสว่าดูเถิดมนุษย์มาเป็นเหมือนผู้หนึ่งในพวกเราแล้ว โดยที่รู้สำนึกในความดีและความชั่ว บัดนี้อย่าปล่อยให้เขายื่นมือไปหยิบผลต้นไม้แห่งชีวิตมากิน แล้วมีชีวิตมีอายุ ยืนชั่วนิรันดร์ เพราะเหตุนั้นพระเจ้าจึงทรงขับไล่เขาออกไปจากสวนเอเดน ให้ไปทำไร่ทำสวนในที่ดินที่ตัวถือกำเนิดมานั้น พระองค์ทรงไล่ชายนั้นออกไป และทรงตั้งพวกเครูบทางด้านทิศตะวันออกแห่งสวนเอเดน และตั้งกระบี่เพลิงอันหนึ่งที่หมุนได้รอบทิศไว้เฝ้าทางที่จะเข้าไปสู่ต้นไม้แห่งชีวิตนั้น นี่เป็นพระวจนะของพระเจ้านะครับ ใน ปฐมกาลบทที่สาม ข้อ สิบเจ็ด ถึงข้อ ยี่สิบสี่ นะครับ คำถามของเราที่เราใช้ทุกวันนะครับ คำถามข้อแรกคือมีอะไรบ้างในตอนนี้ที่แตะใจเรานะครับ ที่เป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังจะสอน พระเจ้าจะเตือนเรา หรือพระเจ้าจะหนุนใจเรานะครับ สำหรับผมเองนะครับ มีอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับ อย่างที่หนึ่งคือพระเจ้าสร้างเรามาจากดินนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ไทยชนะเราเพิ่งเทศนาไปนะครับว่า เราประกอบด้วยแค่ไฮโดรเจนใช่ไหมครับ กับคาร์บอนใช่ไหม และจริงๆเนี่ย เรามาจากดินนะครับ ดินก็เป็นไฮโดรเจน ดินก็เป็นคาร์บอนเหมือนกัน สิ่งที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากแค่ผงคลีดินคือเรามีชีวิตที่พระเจ้าทรงประทานนะครับ เราต้องคิดจริงๆนะว่าเราเกิดมาจากดิน เรากลับไปสู่ดินได้ แต่ชีวิตที่พระเจ้าประทานประกายแห่งชีวิตนั้นที่อยู่ในเรานั้น พระเจ้าอยากให้เราใช้เพื่ออะไรนะครับ อย่างที่สองที่ผมประทับใจคือแม้ในความล้มเหลวของเรา แม้ในการล้มลงของเรา เราทำบาปนะครับ พระเจ้าแทนที่จะลบแล้วก็เริ่มต้นใหม่เลย พระเจ้าให้เรามีชีวิตอยู่ แล้วพระเจ้าทำแผนการของพระองค์ให้สำเร็จ ในเราท่ามกลางความล้มเหลวนั้น พระเจ้าทรงทำเสื้อให้กับอาดัมเอวาด้วยหนังสัตว์นะครับ ที่ดีกว่าที่เขาใช้ใบไม้ปกปิดตัวนะครับ ถ้าพี่น้องลองกลับไปอ่านในปฐมกาลบทที่สามก่อนหน้านั้นนะครับ พี่น้องจะเห็นเรื่องราวตอนนี้อย่างชัดเจนมากขึ้น อย่างที่สามนะครับ เราเห็นลักษณะของมนุษย์ด้วย ที่เป็นข้อประทับใจที่ผมเห็นนะครับ คือ มนุษย์มีความสำนึกในความดีความชั่วนะครับ เรามีมโนธรรมนะครับ อันนี้มาจากการที่เรากินผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่วไป แต่ในการที่เรารู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว ไม่ได้แปลว่าเราจะเลือกทางที่ถูกต้อง แล้วทำสิ่งที่ดีเสมอไปนะครับ นี่เป็นข้อที่แตะใจผมหรือสอนผมนะครับในเช้าวันนี้ มีข้ออะไรบ้างที่สอนพี่น้องนะครับ อย่าลืมมาแบ่งปันกันนะครับ ที่เราประทับใจที่เราอยากจะเข้าใจเพิ่มเติมบ้างนะครับ คำถามข้อที่สองนะครับ พระธรรมตอนนี้สอนให้รู้จักพระลักษณะของพระเจ้าอย่างไรบ้าง เราต้องเข้าใจนะครับ ปฐมกาลเป็นพระธรรมที่เก่าแก่ที่สุดเล่มหนึ่งนะ น่าจะเป็นงานเขียนของโมเสส มีอายุหลายพันปี หลายอย่างที่อธิบายไว้น่าจะไม่สละสลวยหรือชัดเจนเหมือนกับงานเขียนปัจจุบันนะครับ แต่เราเห็นนะว่า สิ่งที่ชัดเจนคือพระเจ้ามีกฎเกณฑ์และระบบที่พระองค์ทรงวางไว้ คือพระเจ้าสร้างสวนไว้ พระเจ้าสร้างต้นไม้ไว้ พระเจ้ามีกฎกติกาเพื่อเขา แต่อาดัมกับเอวาเลือกที่จะไม่เชื่อฟัง ลักษณะอย่างที่สองนะครับ คือพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงพระคุณนะครับ และทรงพระเมตตาเสมอ ในความผิดบาป ในการล้มลง ในการไม่เชื่อฟัง เมื่อเราหลงไปจากทางของพระเจ้า พระเจ้ายังทรงเมตตากับเรา พระองค์ทรงทำเสื้อให้เขา เพื่อที่เขาจะไม่ต้องนุ่งห่มด้วยใบไม้ที่เขาพยายามจะเอามาเพื่อปกปิดร่างกายตัวเอง นั่นหมายความว่าอาจจะต้องมีสัตว์ตัวหนึ่งที่ต้องตายใช่ไหมครับ เพื่อจะเอาเสื้อ มาจากหนังของมัน นั่นหมายความว่าสัตว์ต่างๆ พระเจ้าทรงสละเพื่อให้เรามีชีวิตที่ได้รับการปกปิดปกคลุม นี้มีคนหลายคนตีความว่ามันเล็งไปถึงพระเยซูไหม ที่พระเยซูต้องหลั่งเลือดออก แม้พระองค์ไม่ได้สละหนังของพระองค์เพื่อเรา แต่พระโลหิตของพระองค์ปกคลุมเราเพื่อให้เราไม่ต้องอับอาย เนื่องจากความบาปที่เราทำอีกต่อไป ลักษณะของพระเจ้าต่อมานะครับ พระเจ้าต่างจากมนุษย์ คือพระเจ้าแม้ว่าพระองค์ทรงรู้สิ่งที่ดีและชั่ว แต่ยากอบหยุนใจชัดเจนนะครับ ว่าความชั่วไม่มีผลใดๆเหนือพระองค์นะครับ พระองค์สามารถที่จะทำทุกสิ่ง ยกเว้นความชั่ว เพราะความชั่วไม่ได้อยู่ในพระองค์เลย ความบาปไม่ได้อยู่ในพระองค์เลย พระองค์ทำสิ่งที่ถูกต้อง และเป็นสิ่งที่ดีเสมอนะครับ เพราะพระเจ้าทรงสมบูรณ์แบบ แล้วเราเห็นนะครับว่าถ้าพระเจ้าทรงสร้างต้นไม้แห่งชีวิตได้นะครับ ที่จะทำให้มนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างมีชีวิตนิรันดร์ พระเจ้าเองก็ต้องเป็นนิรันดร์ พระเจ้าไม่มีวันดับสูญดับสลายหายไป แล้วก็ไม่มีใครสร้างขึ้นมา ไม่มีจุดเริ่มต้นเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นเรามีความหวังใจคือ ถ้าพระเจ้าสร้างต้นไม้แห่งชีวิตได้ ถ้าพระองค์เองเป็นพระเจ้าที่ทรงอยู่นิรันดร์ พระเจ้าก็ให้ชีวิตใหม่ และพระเจ้าก็ให้ชีวิตนิรันดร์แก่เราได้เหมือนกัน ชีวิตที่ไม่มีวันจบสิ้นนะครับ ชีวิตที่อยู่กับพระองค์ อยู่ในความสวยงามสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างตลอดไป คำถามข้อที่สามนะครับ นำเรากลับมาคิดถึงใกล้ตัวเรามากขึ้น คือตัวเราเอง ลักษณะของมนุษย์ที่เราเห็นจากพระคัมภีร์ตอนนี้ จากอาดัมเอวา ก็ตอนนั้นมีแค่สองคนเท่านั้นที่เป็นมนุษย์อยู่ในโลก เราเห็นนะครับว่าพระเจ้าทรงสร้างลำดับนะ เวลาเราให้คำปรึกษาก่อนแต่งงาน หรือว่าเราจะประกอบพิธีแต่งงาน เราก็มักจะอ้างอิงจากพระคัมภีร์ปฐมกาลนะครับ เพราะว่ามีระบบที่พระเจ้าทรงสร้างไว้ แน่นอนนะครับว่าพระคัมภีร์เอเฟซัสบอกว่าให้สามีภรรยาฟังซึ่งกันและกัน และการสื่อสารในครอบครัวเป็นสองทางเสมอนะครับ แต่ในที่นี้ข้อแรกเลยนะ ข้อสิบเจ็ด พูดถึงเพราะเหตุเจ้าเชื่อฟังคำพูดของภรรยานะครับ เชื่อฟังคำพูดของภรรยามันผิดตรงไหน มันไม่ได้ผิดที่การฟังซึ่งกันและกัน แต่มันผิดที่ความรับผิดชอบนะครับ พระเจ้าทรงให้สามีเป็นคนที่ควรจะรับผิดชอบต่อครอบครัวและต่อภรรยา ภรรยาก็มีส่วนที่ทำได้ที่สามีไม่มีวันทำได้นะครับ คืออะไรครับ ก็จะต้องให้กำเนิดนะครับ เพราะนางเป็นมารดาของปวงชนที่มีชีวิต สามีให้กำเนิดลูกไม่ได้นะครับ ภรรยาก็ควรจะให้อยู่ใต้ความรับผิดชอบของสามีด้วยเหมือนกัน ให้เขามีบทบาทในการเลี้ยงดูครอบครัว แม้ว่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเก่งมากนะครับ ทำงานด้วยกันทั้งคู่ เป็นสิ่งที่ดีแล้ว ผู้ชายยิ่งต้องพยายามอย่างหนักนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ผู้หญิงเขาทำมากกว่าเรานะครับ เราต้องดูแลและรับผิดชอบต่อครอบครัวของเรา ไม่ว่าพระเจ้าทรงเรียกให้เรารับผิดชอบในด้านไหนบ้าง พระคัมภีร์สอนลักษณะของมนุษย์ต่อนะครับว่า มนุษย์มีมโนธรรม ทำให้เราแตกต่างจากสัตว์สิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับเรารู้จักสิ่งที่ดีและชั่วแต่มันมีข้อจำกัดของมันคือ เราไม่สามารถทำดีได้อย่างที่ต้องการทำดี และเราไม่สามารถ หลีกหนีจากการทำบาปหรือความชั่วได้อย่างที่เราต้องการเปาโลก็บอกถึงอย่างนี้เลยนะครับเปาโลบอกนะครับบอกว่าเขาทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำ แล้วสิ่งที่ดีแล้วเขาอยากทำเขากลับทำไม่ได้หรือไม่ทำ เพราะว่านี่คือความจำกัดของมนุษย์นะครับเราจำเป็นต้องได้รับพระคุณของพระเจ้าการช่วยเหลือของพระองค์เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงสร้าง หรือว่าทำเสื้อผ้าให้เราปกปิดความบาปของเราให้ชีวิตใหม่กับเรา อย่างสุดท้ายที่ผมเห็นนะครับคือ เราหลายคนมักจะบอกว่า สวนเอเดนอยู่ไหน อยากกลับไปสวนเอเดนอีกจังเลย พระคัมภีร์ยืนยันนะครับว่ามีเครูบ อารักขาอยู่ มีดาบนะครับหรือกระบี่นะครับ ตั้งอยู่นะครับที่จะป้องกันคนไม่ให้เข้าไป เราไม่ต้องกลับไปสวนเอเดนอีกแล้วนะครับ เพราะพระเจ้าที่ทรงสร้างสวนเอเดน พระเจ้าที่ทรงสร้างต้นไม้แห่งชีวิต พระเจ้าสัญญานะครับว่าผ่านทางพระเยซูคริสต์ที่ประทานชีวิตนิรันดร์แก่เราได้พระองค์จะสร้างโลกใหม่นะครับ โลกที่จะเป็นสวนแบบสวนเอเดน โลกที่จะเป็นนครที่จะไม่มีวันมืดไป โลกที่ พระเยซูเองจะทรงเป็นแสงสว่างของนครนั้น เรามีความหวังใจมีชีวิตใหม่ได้นะครับ แม้ว่าเราเหน็ดเหนื่อยตรากตรำนี่เป็นปกติธรรมดาของชีวิตมนุษย์นะครับนี่ไม่ใช่เรื่องความแปลกใหม่ แต่ขอให้เราได้พบสันติสุขสันติภาพและการพักสงบ ในพระเจ้าผู้ทรงสร้างส่วนนี้ พระเจ้าที่มีพระคุณที่แม้ว่าเราทำผิดพลาดพลั้งไปพระเจ้าให้โอกาสและเริ่มต้นใหม่นะครับ พระเจ้าให้เราได้มีส่วนรับผิดชอบต่อกันและกันในครอบครัวตามบทบาทตามหน้าที่ตามสิ่งที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้อยู่ในระบบระเบียบของพระองค์นะครับและเราทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ วันนี้นะครับข้อสุดท้ายเรา ได้ประโยชน์ยังไงบ้างหรือจะเอาไปใช้อย่างไรบ้างนะครับ ให้เราได้มีโอกาสแบ่งปันนะครับกับคนรอบตัว หนุนใจซึ่งกันและกันนะครับด้วยถ้อยคำความจริงของพระเจ้า เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับการทรง ดูแลของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่ แม้ว่าอาดัมเอวาบรรพบุรุษของเราล้มลงในความบาป พระองค์ยังทรงทรงสำแดงพระเมตตาของพระองค์เหนือชีวิตของเขา พระองค์ทรงไม่ฆ่าเขาในทันทีทั้งที่โทษทัณฑ์ของความบาปคือความตาย แต่พระองค์ทรงมีแผนการแห่งความรอดที่สำเร็จแล้วในพระเยซูคริสต์ผ่านทางเชื้อสายของเขาด้วยเช่นเดียวกันพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ในความผิดบาปของเราสิ่งที่เราพยายามทำเพื่อปกปิดความบาปนั้น พระองค์ไม่ได้ทรง ถือโทษเราหรือพระองค์ให้โอกาสแก่เราโดยการที่พระองค์ทรงส่งพระเยซูคริสต์มาเพื่อให้เลือดของพระองค์พระโลหิตของพระองค์ชำระปกคลุมความบาปของเราให้เรามีชีวิตใหม่ในพระองค์ได้ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงสร้างต้นไม้แห่งชีวิต ขอบคุณพระเจ้าที่เรารู้ว่าพระเจ้าผู้ทรงสร้างต้นไม้นั้นก็จะสามารถประทานชีวิตนิรันดร์ชีวิตที่ได้อยู่กับพระองค์ดำเนินอยู่กับพระองค์ตลอดไปได้เช่นเดียวกัน ขอให้นี่เป็นความหวังใจของเราว่าวันหนึ่งโลกจะกลับสู่สภาพ เหมือนอย่างสวนเอเดนที่พระองค์ทรงสร้างครั้งหนึ่งแล้วเราจะมีชีวิตอยู่ใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์เราขอบคุณพระองค์ที่ฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนใน ตลอดสัปดาห์นี้นะครับ สวัสดีครับ